สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องการปลูกหญ้าเนเปียนะคะ แต่เหมือนตอนสั่งมาจำได้เขาเรียกว่านรกจักรพรรดิถ้าจำไม่ผิดนะคะ อันนี้ก็คือตอนซื้อมาจะซื้อมา ท่อนหนึ่งมีสองตา สองตาจะอยู่ที่3 บาท ถ้าจำไม่ผิด3 บาทค่ะ ท่อนละ3 บาทสองตาหนึ่งท่อนสองตา3 บาท คือตอนนั้นเราซื้อมา เราก็มาขยายพันธุ์ต่อ คือสำหรับคนที่จะเริ่มเลี้ยงควายนะคะ เราต้องมีหญ้าให้น้องควายนะคะ คือหญ้าเนี่ยจะทำให้หนึ่งหอบประมาณ30กิโล จะพอดีกับหนึ่งมื้อของควายที่แบบ โตเต็มที่อะค่ะ คือเขาจะกินแบบประมาณเนี้ย แล้วก็เสริมตอนบ่ายด้วยฟาง ควายจะอ้วนท้วนอุดมสมบูรณ์การันตีโดยคนเลี้ยงค่ะ <laughs> กำไลทองเลี้ยงเอง เพราะงั้น ก่อนจะเลี้ยงควายก่อนจะเลี้ยงสัตว์ใหญ่เราต้องมีหญ้าให้เขาค่ะ ถ้าไม่มีหญ้านี่คือลำบากนะคะ เพราะว่า เดี๋ยวนี้คือคนเลี้ยงสัตว์เยอะมาก แต่การปลูกหญ้าน้อยมาก แล้วหญ้าพวกนี้ค่อนข้างราคาสูงค่ะ ถ้าเรามีของตัวเองนี่คือดีมากเลยนะคะ เพราะว่า อย่างควายเราก็อิ่มด้วยสัตว์เราอิ่ม แล้วก็เหมือนเราก็ไม่ต้องไปไกลอะเนาะเพราะว่าเรามีพื้นที่ของเราแล้วอะไรประมาณเนี้ย มันก็จะช่วยเหมือนประหยัดเวลาด้วย เพราะว่าเราไม่ต้องไปแบบไปตัดไกลๆเอามาให้อย่างนี้ไง ถ้าน้องโตแล้วคือน้องตัดได้เรื่อยๆนะคะ คือเหมือนตัดไปแล้วอย่างเงี้ย สักพักหนึ่งประมาณสัก20ถึง30วันน้องก็แตกขึ้นมาพอดีให้เราตัดใหม่ได้แล้วแต่จริงๆเขาแนะนำให้ที่45วันใช่ไหมคะแต่เนี่ยคือตัดประมาณ30วันก็ตัดได้แล้วพอน้องโตไวมากถ้าน้องได้ยิ่งได้น้ำน้องยิ่งโตไวค่ะ ใช่ มันเป็นหญ้าที่ ต้นอวบนะคะ ถ้าได้น้ำไปเนี่ยคือจะดีมากเลย คือต้นน้องจะอวบ น้องควายชอบนะคะ แล้วก็น้องอิ่มไว อันนี้คือเราเลี้ยงน้องตลอด เราไปตัดหญ้าให้น้องตลอด ต้นเห็นไหมคะ ซื้อเขามาท่อนละ3 บาท <laughs> เราก็มาขยาย เราก็จะได้เอง เราก็ปลูกได้เรื่อยๆค่ะ เพราะว่า เหมือนกับว่าเรามีท่อนเป็นของตัวเองแล้วเนาะ ตัดมาแล้วก็เราเสียดายท่อน เราก็มาปลูกขยายไปเรื่อยๆ ตามขอบบ้านอย่างเงี้ย ตอนแรกเราเหมือนเราจะไม่ได้ประโยชน์จากการปลูกค่ะ แต่ว่าพอเอาเข้าจริงๆแล้วเหมือนเวลาเรารีบๆจัดๆอ่ะ อันนี้คือขั้นตอนการปลูกยิ่งไม่ยากเลยค่ะ ยิ่งแบบปลายฝนต้นหนาวแบบนี้ดินกำลังนุ่มขุดง่าย ช่วงนี้ขุดง่าย เรามีจอบด้ามเดียวเราก็ขุดได้ค่ะ ใช่ มีจอบนี่ขุดไปเลยค่ะ เพราะว่านี่ก็ขยายพันธุ์โดยกัน ใช้จอบเหมือนกัน ใช้จอบเลยขุดไปเลยค่ะ ดินกำลังดีช่วงนี้ดินกำลังดีขุดง่าย คือเราต้อง เหมือนกับว่าบางทีรถไถมันก็ใช้เวลาเนาะใช้เงินด้วย เพราะฉะนั้นเรามีอะไรที่เราใช้ได้เราก็ใช้ได้ไปก่อน ใช้ไปก่อนจอบเนี่ยเราก็มีอยู่ในบ้านอยู่แล้ว เราก็ใช้ไปเลยจอบของเราเนี่ย เรื่องง่ายๆเลยค่ะ มันหาได้ในบ้านได้เลย เพราะว่าเราจะเลี้ยงน้องแล้ว เราต้องเลี้ยงให้ได้ดีค่ะ ไม่ใช่แบบเลี้ยงปล่อยปะให้เป็นภาระของชาวบ้านมันไม่ได้ค่ะ ไปกินของเขาไม่อิ่มไปกินของเขาไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ ถ้าน้องอิ่มแล้วคือน้องจะลงน้ำแล้วน้องก็จะนอนแช่น้ำสบายใจ น้องจะไม่ยุ่งวุ่นวายกับใครจะไม่กระตุกอะไรต่อมีอะไรอย่างเงี้ย อันนี้คือข้อดีของเวลาน้องเขาอิ่ม และหญ้าเนี้ยดีมากเลยค่ะทำให้น้องอิ่ม ขั้นตอนการปลูกก็คือถ้าจะให้ปลูกได้ผลดีก็คือ ตอนเราขุดหลุมอะไรแล้วเรียบร้อยไม่ต้องลึกมากนะคะสักประมาณสักฝ่ามือนึงประมาณเนี้ยไม่เกิน สักประมาณฝ่ามือนึงขุดหลุมอ่ะ เพราะว่าเนาะมันก็ต้องกันดงกันแดดเนาะเผื่อให้น้องเขาเติบโตขึ้นมาเขาแทงดินขึ้นมาเดี๋ยวเขาแทงไม่ไหวถ้าลึกกว่านี้เดี๋ยวน้องจะแทงไม่ไหว สักฝ่ามือนึงก็พอแล้วค่ะ ใช่ฝ่ามือนึงขุดไปเลยค่ะ มีแรงเท่าไหร่ขุดไปเลยค่ะ ดินดีช่วงนี้ดินดีค่ะขุดง่าย <laughs> ปลูกหญ้าน่ะ เราปลูกไปแล้วก็นึกถึงเราขุดหลุมไปแล้วก็นึกถึงน้องเรานะคะน้องควายเรานะคะเพราะว่าถ้าเราลำบากวันนี้พรุ่งนี้เราก็ลำบากเหมือนเดิมค่ะ <laughs> เรื่องการขุดปลูกยงปลูกหญ้านี่ไม่ยากเลยค่ะ ขั้นตอนมันไม่ยากเลย ขุดเข้าไป ยีแรงขุดขุดเข้าไปค่ะ นี่แหละนะ เขาบอกอยู่ดีไม่ว่าดีนะคะดันหาภาระนะคะ ภาระที่น่ารัก นี่เป็นแบบปุ๋ยที่เหลือใช้ในไร่เราไปขอในไร่เขามา ปุ๋ยอันนี้ก็ปุ๋ยรองพื้นซะหน่อย พอรองพื้นแล้วน้องจะได้โตไวๆนี่ <laughs> ดีนะมีอะไรที่อยู่ในบ้านตัวเองเนี่ยหยิบมาใช้ให้หมดเลย แล้วคือท่อนพันเนี่ยก็คือเราสับไปแล้วที่เราสับไปเมื่อสักพักนี้นะคะเราก็มาเลี้ยงค่ะ เขาบอกแนะนำให้2ท่อนแต่นี่3ท่อนค่ะกันเหนียวเผื่อไม่ขึ้น3ท่อนเลยค่ะเราอะไม่ต้อง2ท่อนเราปลูกเองหญ้าเรามีเยอะแล้วเราไม่ได้ซื้อเขาแล้วอะ ใส่ไปเลยค่ะ รับรองโตขึ้นมานี่สวย เลย นี่เลย เลี้ยงอย่างนี้เลยนะคะหลังจากนั้นแล้วอารมณ์ประมาณปลูกอ้อยอะค่ะถ้าใครเคยปลูกอ้อยโดยใช้มือก็จะประมาณนี้เลยซ่อมอ้อย ปลูกเหมือนกันเลยแต่คนอื่นปลูกยังไงไม่รู้นะคะแต่นี่ปลูกอย่างนี้แล้วได้ผลดีค่ะ น้องก็ขึ้นมาค่อนข้างดีเลยแหละ ตอนแรกขึ้นมานี่ก็จะแบบห่างๆนิดนึงแต่ถ้าเราตัดไปแล้ว1รอบน้องจะแตกขึ้นมาอย่างสวยงามเลยค่ะจะแบบกอแน่นเลย ตัดให้น้องกินได้เรื่อยๆ ตัดไปเหมือนเราตัดตรงนี้ไป ตัดไปขยายแปลงไปเรื่อยๆ ตรงนี้ตัดแล้ว เดี๋ยวสักพักหนึ่ง ตรงนี้เตียนแล้ว เดี๋ยวข้างหลังเรางอกขึ้นมาพร้อมให้เราตัด นี่คือ 13 วันหลังจากที่เราปลูกไปแล้วนะคะ 13 วัน 13 วันน้องจะยาวมาประมาณฝ่ามือนึงอะ วัดได้ก็ประมาณฝ่ามือนึงค่ะ นี่ และยิ่งถ้าได้ฝนด้วยน้องจะโตไวมากเลย แต่คราวนี้ฝนหมดแล้วค่ะ ฝนไม่มีแล้ว ตอนนี้อาศัยดวงล้วนๆ ให้น้องเจริญเติบโต แต่ช่วงนี้น้ำค้างแรงค่ะ น้องก็โตไวเหมือนกัน แล้วก็อีก 45 วัน ไม่ใช่ 45 วันสิ อีก 30 วัน เราก็สามารถตัดให้น้องกินได้แล้ว เจอกันอีก 30 วัน น้องควาย